ทุกคนตื่นเต้นมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันสำคัญมากๆนะคะ แบบในชีวิตเราเลยนะคะ นั่นก็คือการไปจดทะเบียนสมรสกับแฟนคนจีนนะคะ คือมันเป็นแบบว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะแล้วก็การจดทะเบียนสมรสครั้งนี้คือมีการเตรียมเอกสารมาแบบนานมากนะคะ จนแบบในที่สุด finally นะคะ เราก็จะได้จดกันสักทีในวันนี้นะคะ เดี๋ยวไงเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจดทะเบียนสมรสที่จีนเป็นยังไงบ้าง
ดูครับตอนนี้พี่เขาตื่นเต้นมากดู เออ ตอนนี้ก็มากันครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่จีน่านะครับ กับ
เอาจริงๆ คือจะบอกว่าตื่นเต้นมากมันมันอธิบายไม่ถูกอะคือมันไม่ได้แบบว่าจัดเป็นแบบว่า
อืม
wedding อะไรแต่ว่าคือรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอะ
อืม
มันเป็นแบบเหมือนการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอะ
ใช่
คุณก็
เดี๋ยวชีวิตหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องอะไรตื่นเต้นมากกว่านี้แน่นอนครับ
ก็คือทะเลาะกับผัว
两位可以进去了。
呃，材料的。
อ่าเดี๋ยวต้องเข้าไปด้านในก่อน
照中华人民共和国民法典的规定，自愿结为夫妻。本人上述声明完全真实，没有虚假，愿意承担法律。
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการจดทะเบียนนะคะ คือเมื่อกี้เข้าไปนานมาก เพราะว่าเหมือนเขาอ่ะจะต้องประมาณแบบว่าดูเอกสารเยอะเพราะว่าเราเป็นต่างชาติใช่ไหมคะคือจริงๆอ่ะคนจีนอ่ะแค่แป๊บเดียวนะคะ ประมาณแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะก็เสร็จแล้วแต่คือเราอะปาไปครึ่งชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าต้องตรวจเอกสารหนักมากนะคะ แล้วก็เมื่อกี้อะค่ะก็จะมีโซนข้างๆให้ถ่ายรูปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างคือเรียบร้อยละที่นี่เดี๋ยวเราจะไปกันที่สวนสาธารณะเพื่อจะไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนะคะ ไม่หรอกไปถ่ายรูปเล่นๆนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่ที่เรามาถ่ายรูปอะค่ะ คือมันจะเป็นในส่วนของกุ้ยหลินกงเหวียน คือไม่เคยมาเหมือนกัน เห็นในแชร์โหซูรีวิว แต่คือกลายเป็นว่าพอเข้ามาจริงๆอะคือสถานที่มันเล็กนะคะ แล้วก็เหมือนคนก็เยอะด้วยทำให้เคลียร์คนลำบาก เดี๋ยวเราอะจะไปสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกับมอนะคะ ก็คือเป็นฉางเฟิงกงเหวียนนะ เดี๋ยวนั่งไลน์สิบห้าไปจากที่นี่นะคะ ในช่วงฤดูใบไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะ คือในสวนสาธารณะอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีเป็นใบไม้เหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่คือความพิเศษเขาอะคือจะมีใบไม้แดง ถ่ายรูปสวยมากนะคะ ออกมาเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใบแบบนี้ แต่ว่าคือมันก็คือไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามันก็จะเป็นโซนที่แบบว่าให้เราถ่ายรูปได้แบบสวยๆ ก็คือว่ามีแบบเยอะอยู่ นี่เรากำลังจะเดินไปกินข้าวเป็นห้างชื่อดังแถวมอนะคะเดี๋ยวไงเราไปกินข้าวที่นั่นกันนะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็มาฉลองนะคะทานอาหารไทยกันที่ห้างแถวมอของเราคือเป็น Global Harbor นะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองสวยมากนะคะ ก็คือว่ามากินอาหารไทยมาฉลองกันนะคะ ก็พาน้องตากล้องมาเลี้ยงขอบคุณด้วยวันนี้ที่แบบว่าช่วยพาไปถ่ายรูปนะคะ ถ่าย memory แบบว่า vlog อะไรอย่างนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์กลับไปนะคะ แบบว่าเป็นรำลึกตอนสมัยที่จีบกับแฟนใหม่ๆนะคะ ตอนสมัยเรียนอยู่ที่ปโทนะคะคือว่าจะนั่งรถเมล์นะคะ จากที่นี่ไปที่บ้านแฟนนะคะงั้นเดี๋ยวไงเราปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศนั่งรถเมล์กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย
请不需要帮助的乘客。